วิดีโอชุดนี้จัดทำขึ้นด้วยการค้นคว้าและความเข้าใจของตนเอง ถ้าข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดและทำให้ใครไม่พอใจ ต้องขออภัยมาณที่นี้ครับ ถ้าให้พูดถึงเกิร์ลกรุ๊ปยุคใหม่ในวงการ K-pop ปัจจุบัน ก็คงจะต้องมีชื่อของ izone อิจี้ ยอจาไอดอล หรือแม้แต่อีดาเรซอนยออย่างแน่นอน แต่รู้กันไหมครับ ว่ายังมีเกิร์ลกรุ๊ปอีกหนึ่งกลุ่ม ที่กระแสกำลังเพิ่มขึ้นอย่างน่าสนใจ และอาจจะกลายเป็นกลุ่มที่ต้องจับตาในอนาคต วันนี้เรามารู้จักเรื่องราวของ fromis nine กันเถอะครับ ทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด หลังจากความสำเร็จของรายการ produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ทั้งสองซีซั่น Mnet ก็มีแผนที่จะทำรายการ Survivor เพิ่มอีกหนึ่งรายการในปีนั้น ด้วยคอนเซปต์และ setting ที่แตกต่างจาก Produce Series และมันก็กลายมาเป็นรายการที่ชื่อว่า Idol School ในขณะที่คอนเซปต์หลักยังเป็นการโหวตผู้เข้าแข่งขันให้ได้สมาชิกชุดสุดท้ายเพื่อมาฟอร์มวงไอดอล สิ่งที่ทำให้รายการนี้แตกต่างจาก Produce Series มากๆ ก็คือเด็กฝึกที่เข้าร่วมรายการต้องไม่มีสังกัดจากที่ใดในขณะนั้น และไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ในการเป็นเด็กฝึกมาก่อน แต่จะเน้นไปที่ความสวยสาวใสของผู้เข้าแข่งขันแทน และผู้เข้าแข่งขันทุกคนต้องเข้ามาเก็บตัวในหอ เข้าเรียนคลาสต่างๆในการที่จะเป็นไอดอล ตามชื่อของ Idol School จริงๆ และหลังจากฝ่าฟันมาถึง สิบเอ็ด ตอน เราก็ได้สมาชิก เก้า คนสุดท้าย เดบิวต์ในนาม fromis nine ที่คำว่า Fromis ย่อมาจาก From Idol School และยังออกเสียงคล้ายกับคำว่า Promise ที่แปลว่าคำสัญญาได้อีกด้วย โดยสมาชิกของ fromis nine ทั้ง เก้า คนได้แก่ รอจีซอน ซงฮายอน อีเซรอม อีแชยอง อีนักยอง พักจีวอน อีซอฮยอน เพกจีฮอน และจางคยูริ ซึ่งสมาชิก fromis nine ทั้ง เก้า คน ก็ล้วนมีความโดดเด่นมากๆในด้าน visual หรือหน้าตาของสมาชิกที่ดีเหลือเกิน แต่มันก็เหมือนกลายเป็นดาบสองคม เมื่อว่าเธอถูกแอนติบางส่วน มองว่าเป็นวงที่มีแต่ visual ไม่มีฝีมือ ทั้งที่ความจริงแล้ว สมาชิก fromis nine เกินกว่าครึ่ง ล้วนเคยเป็นเด็กฝึกที่มากประสบการณ์หลายปี และบางคนยังเคยอยู่ค่ายใหญ่อย่าง วาย จี Entertainment และ เจ วาย พี Entertainment เสียด้วยซ้ำไป แต่อย่างไรก็ตามหลังจากจบรายการ สมาชิก fromis nine ทั้ง เก้า คนก็ได้รับการฝึกที่ Pledis Entertainment พร้อมกับปล่อยเพลง Pre-Debut อย่าง Glass Shoe ซึ่งเป็นผลงานการแต่งของสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป Pledis ในขณะนั้นอย่าง Pristin อีกด้วย
나만의 소중한 마음을 모두 모두 모아서 너에게 용기로 모든 걸 보여주고 싶지만 시계 바늘이 열두 시 향해 빠르게 도착할 내 마음을 남기고서 갈게. 꼭 찾아줘 우리의 미래에서.
fromis nine ได้ใช้เพลงนี้ในการแสดงครั้งแรกของวง ในเวทีใหญ่อย่างงาน Mnet Asian Music Award สองพันสิบเจ็ด หลังจากฝึกได้เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น และในเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด fromis nine ก็ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการกับมินิอัลบั้มแรก Too Hard ภายใต้ Stone Music Entertainment อัลบั้ม Too Hard เดบิวต์ในอันดับที่ สี่ ของ Gaon Chart ซึ่งก็ถือเป็นสถิติที่น่าพอใจสำหรับวงที่เพิ่งเดบิวต์ใหม่ ขอเพียงแค่เก็บกระแสอย่างนี้ต่อไป fromis nine ก็คงจะกลายเป็นวงที่มีชื่อเสียงได้อย่างไม่ยากเย็น แต่แล้วก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น เมื่อรายการ produce สี่สิบแปด รายการซีซั่นที่ สาม ของ Produce Series มีชื่อของจางกยูริเป็นตัวแทนเด็กฝึกจากค่าย Stone Music Entertainment อยู่ในนั้นด้วย เรื่องนี้สร้างความไม่เข้าใจให้กับแฟนของวง ว่าทำไมค่ายถึงส่งสมาชิกที่เพิ่งจะเดบิวต์อย่างกยูริมาร่วมแข่งขัน รวมถึงถ้ากยูริเกิดติดสมาชิกตัวจริงขึ้นมา สมาชิก แปด คนที่เหลือจะทำอย่างไรต่อไป ถ้าต้องมีสมาชิกไม่ครบวงถึง สอง ปีครึ่ง และจากการที่กยูริไปร่วมรายการ produce สี่สิบแปด นี่เอง ทำให้ Today มินิอัลบั้มที่ สอง ของวง มีสมาชิกโปรโมทเพียงแค่ แปด คนเท่านั้น กับเพลงไตเติ้ลดูกึมดูกึม
나는 나는 난 말야 하나 둘 하고 손 잡을 거야. 생각한 순간 빠르게 뛰는 내 내 두근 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 이만큼 이만큼 좋아해 너를.
อัลบั้ม Today ทำยอดขายไปได้ สองหมื่น ชุด ไม่ต่างจากอัลบั้มแรกมากนัก ในขณะเดียวกัน ผลงานของกยูริในรายการ produce สี่สิบแปด แม้ว่าจะน่าเป็นห่วงในช่วงแรก แต่สุดท้ายเธอก็สร้าง performance ที่น่าจดจำประดับรายการไว้ได้ดีเลยทีเดียว
조명을 때 조금만 이만큼만 용기 내서 너의 앞에서 떠나면 지금 어느 것 달라졌을까. 난 울고 있어. 다시 무너진 홀로 남겨진 이 모래속에서 써진 가면을 바라보면서 And I still want you.
สุดท้ายกยูริก็ออกจากรายการไปในอันดับที่ สิบห้า ไม่ติดอันดับเดบิวต์ และ fromis nine ก็พบกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่อีกครั้ง เมื่อมีการประกาศว่าพวกเธอจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของค่าย Off the Record Entertainment ค่ายจากเครือ ซี เจ อี เอ็น เอ็ม ที่สร้างขึ้นมาเพื่อดูแลพวกเธอโดยเฉพาะ พร้อมกับวงที่ตั้งมาจากผู้ชนะของรายการ produce สี่สิบแปด อย่าง izone
And I still want you.
และก็ยูริก็กลับเข้ามาร่วมทำกิจกรรมกับ fromis nine อีกครั้งที่งาน KCON Thailand พร้อมคัมแบ็กครั้งที่ สอง ในปี สองพันสิบแปด อย่างซิงเกิลอัลบั้ม From Nine กับเพลงไทเทลที่ชื่อว่า Love Bomb
달콤한 랄랄라밤 랄랄라밤 떨린 내 맘에 날 가득 채울 라밤 라빠밤 라빠밤 잠을 깨울 라밤 라빠밤 라빠밤 향한 랄랄라밤 랄랄라밤 우리 비춰내 이 순간 라밤 라빠밤 라빠밤이 라밤 라빠밤이 와 라밤밤밤
From Nine ทำยอดขายไปได้เกินกว่า สามหมื่น ชุด ด้วยกระแสของกยูริที่ตกแฟนๆ เพิ่มขึ้นมาได้เยอะจากรายการ produce สี่สิบแปด รวมถึง Love Bomb เองก็เป็นเพลงที่ดีและติดหูมากๆ ส่งผลให้ fromis nine เริ่มเข้าชิงถ้วยรางวัลเพลงเป็นครั้งแรกในคัมแบ็กครั้งนี้ แม้ว่าจะยังไม่ชนะถ้วยรายการเพลง แต่มันก็คงไม่เป็นเรื่องยากแล้วที่ fromis nine จะทำสิ่งนี้ได้ในอนาคต
Come on, girls.
หลังจากการโปรโมทอย่างต่อเนื่องตลอดปี สองพันสิบแปด เมื่อเข้าสู่ปี สองพันสิบเก้า นอกจากชื่อแฟนคลับอย่างเป็นทางการอย่าง Flower fromis nine ก็ได้ปล่อยซิงเกิลอัลบั้ม Fun Factory พร้อมเพลงไทเทล Fun
터질 것만 같아 떨린 불꽃 우리만의 우주 We just wanna have some fun.
Fun Factory ทำยอดขายไปได้ถึง หกหมื่น ชุด ซึ่งนับว่าเป็นสถิติที่ดีมากของเกิร์ลกรุ๊ปยุคใหม่ แต่ก็น่าเสียดายว่านี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ fromis nine ไม่สามารถคว้าถ้วยรางวัลจากรายการเพลงไปได้ เพราะคัมแบ็กชนกับวงที่มีชื่อเสียงมากกว่านั่นเอง แต่ตอนนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้แล้วว่า fromis nine คือวงเกิร์ลกรุ๊ปยุคใหม่ที่น่าจับตาอย่างแน่นอน แต่แล้วในปลายปี สองพันสิบเก้า ก็เกิดคดีอื้อฉาวของการโกงผลโหวตรายการ Survival ในเครือของ Mnet ซึ่ง Idol School ก็เป็นหนึ่งในรายการที่ถูกสอบสวนด้วย แม้ว่าสุดท้าย Idol School จะไม่พบข้อผิดพลาดในด้านคะแนนโหวต แต่มันก็อาจจะส่งผลถึง fromis nine ที่สุดท้ายมีการโปรโมทกิจกรรมทางด้านเพลงแค่คัมแบ็กเดียวเท่านั้นในปี สองพันสิบเก้า นี้ เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบ อย่างเงียบเชียบกับ fromis nine ในขณะที่เหล่า Flower กำลังรู้สึกกังวลใจอยู่นั้น Off the Record ก็ได้ประกาศถึงการเดบิวต์ญี่ปุ่นของ fromis nine โดยมีการปล่อยภาพทีเซอร์ของ Pre-Debut Single Love Bomb Japanese Version พร้อมข้อมูลว่าถ่าย เอ็ม วี เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว รวมถึงจะจัดแฟนมีตติ้งในญี่ปุ่น สอง ที่ช่วงเดือนมีนาคมอีกด้วย แถมยังมีรายชื่อเข้าร่วมใน KCON Japan อีกต่างหาก แต่แล้ว
The number of coronavirus cases here in South Korea has now jumped to eighty-two. This morning,
เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้แพลนเดบิวต์ในญี่ปุ่นทั้งหมดของ fromis nine ต้องถูกระงับลง และเราก็ไม่ได้เห็นสมาชิก fromis nine บนเวทีรายการเพลงอีกเลยจากนั้นนานแสนนาน และสมาชิก fromis nine ใช้เวลาปี สองพันยี่สิบ ไปกับอะไรกัน ถ้าให้พูดถึง Original YouTube Content ของวง K-pop คงกล้าพูดได้ว่า fromis nine เป็นวงที่มี Original Content มากที่สุดวงหนึ่งในปัจจุบัน ทั้งรายการประจำอย่าง Channel ไนน์ หลายซีซั่น ช่วง Playlist ที่เปิดโอกาสให้สมาชิกนำเพลงต่างๆมา cover โชว์ความสามารถ และ เอ เอส เอ็ม อาร์ ของ G S O N ที่เป็นคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูง มียอดวิวหลักล้านหลายต่อหลายคลิป ปีนี้ยังเปิดโอกาสให้สมาชิกได้ทำงานในสายงานอื่น เช่นกยูริที่ชิมลางในเว็บดราม่าปีก่อนหน้านี้ ก็ได้รับงานแสดงละครฟอร์มใหญ่ อย่างเรื่อง It's Okay to Not Be Okay อีกด้วย แม้ว่าเราจะสามารถเห็นหน้าสมาชิก fromis nine แทบจะทุกสัปดาห์ได้อย่างไม่ยากเย็นนัก แต่สุดท้าย fromis nine ก็คือวงไอดอล เป็นศิลปินที่ควรจะได้แสดงบนเวที และในที่สุดหลังจากผ่านไป หนึ่ง ปีกับอีก สาม เดือน Off the Record ก็ได้ประกาศว่า fromis nine จะคัมแบ็กครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบ พร้อมกับมินิอัลบั้มนามว่า My Little Society กับเพลง Title Feel Good
어질어질해 feel good 지금 내 기분은 rainbow in the sky 기분이 밟고 올라가 By my side 다가와 조금 다른 나를 만나게 해줄게 'Cause I feel so good 나나나나나 나나나나나 Feel good 나나나나나
แม้ว่า follower หลายคนจะกังวลว่ากระแสของ fromis nine จะหายไปแล้ว แต่ My Little Society ก็ทำยอดขายวันแรกไปได้มากที่สุดนับตั้งแต่เดบิวต์มา ขึ้นชาร์ตอันดับสูงๆได้หลายอันของประเทศ และกลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปยุคใหม่วงที่ ห้า ต่อจาก izone อิจี ไอดอล และอีเดเลซอนยอ ที่สามารถทะยานขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของ iTunes Worldwide Album ได้ ณ ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าคัมแบ็กครั้งนี้จะสามารถนำพา First Win มาให้กับ fromis nine ได้หรือไม่ แต่ก็มั่นใจได้ว่าเด็กสาวทั้ง เก้า คนที่มาทำให้หัวใจของเราเต้นตึกตัก พร้อมความรักที่ระเบิดออกมา สร้างความสนุกและมอบความรู้สึกดีๆให้ จะทำตามสัญญาที่ให้ไว้ได้อย่างแน่นอนครับ
어질어질해 feel good 아찔아찔해 feel good 지금 내 기분은 rainbow in the sky 기분이 밟고 올라가 By my side 다가와 조금 다른 나를 만나게.